Lively Podcast เพราะชีวิตไม่ได้ยากขนาดนั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lively Podcast คุณอยู่กับกรณิชุติการนุวงศ์ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ชอบมองโลกในแง่ร้าย เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยและเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดี แต่จริงๆแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเมื่อเราโตขึ้นการใช้ชีวิตของเราก็ยากขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากการที่เราต้องแบกรับความรับผิดชอบหนักๆ แล้วก็การที่เราต้องพบปะ แล้วก็พบเจอกับผู้คนมากมาย ย่อมทำให้เราเจอกับประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดี จนทำให้เรากลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็เป็นได้ วันนี้นะคะ ดิฉันมีวิธีที่จะให้คุณหยุดมองโลกในแง่ร้าย เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณความสุขในชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น ข้อที่หนึ่งนะคะ แทนที่ทุกความคิดลบด้วยความคิดเชิงบวกเสมอค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดลบ ให้ตั้งสติอย่างใจเย็นๆนะคะ และลองแทนที่ความคิดเหล่านั้นด้วยความคิดแง่บวก มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้ ที่ทำให้คุณมีความสุขและเพิ่มคุณค่าในชีวิตของคุณนะ คิดไปเถอะเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรในที่เราจะคิดในเชิงบวกนะคะ ข้อที่สองค่ะ สร้างทัศนคติที่ดี ตระหนักรู้คุณค่าของสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ หากคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณมีมากกว่าสิ่งที่คุณขาด คุณจะเกิดความสุขทางใจนะ เพราะบางครั้งอ่ะเราอาจจะมองข้ามคุณค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีอยู่ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีความคิดในเชิงแง่ร้าย ดังนั้นนะคะ เราต้องตั้งใจพิจารณาถึงสิ่งที่เรามีและกล่าวขอบคุณมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือสามี หรือลูก หรือครอบครัว หรืออะไรก็ตาม เราคิดว่า อุ๊ย ทำไมสามีข้างบ้านดีจังเลย อุ๊ย ทำไมลูกคนอื่นถึงน่ารักแบบนั้น แต่จริงๆอ่ะ สิ่งที่เหมาะกับคุณ สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่ก็ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ หยุดมองความพ่ายแพ้ว่าเป็นความล้มเหลวนะคะ ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ในทางกลับกันนะคะ เมื่อคุณรู้สึกท้อหรือเจอกับเรื่องที่คุณไม่อยากเจอ ให้ลองคิดว่าคุณสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ด้านสว่างของมันคืออะไร คุณอาจจะค้นพบข้อเท็จจริงอีกด้านที่คุณไม่เคยมองเห็นก็เป็นได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ทำสิ่งที่ดีเพื่อผู้อื่น รู้ไหมว่าอะไรที่จะช่วยคุณรู้สึกคิดบวกได้มากขึ้น และเลิกมองโลกในแง่ร้าย นั่นก็คือการมีน้ำใจ และทำความดีเพื่อคนอื่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยิ้มให้ใครสักคนอย่างง่ายๆนะคะ ด้วยความจริงใจ เพื่อทำให้วันนั้นของพวกเขาอะรู้สึกสดชื่น หรือชมใครสักคนด้วยความจริงใจว่าวันนี้คุณดูดีมากเลยนะ วันนี้เสื้อของคุณเหมาะกับคุณมากเลยนะ วันนี้รองเท้าของคุณทำให้คุณรู้สึกปราดเปรียวมากเลยนะคะ การที่เราชื่นชมหรือการที่เราพูดกับคนอื่นในคำพูดที่ดีหรือคำพูดที่เป็นแง่บวกเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้คนฟังรู้สึกดี แต่คนที่พูดก็คือตัวเราเนี่ยก็จะรู้สึกมีความสุขไปด้วย ข้อที่ห้าค่ะ หาทางออกเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์ร้ายๆนะคะ คุณสามารถปลดปล่อยพลังงานที่เป็นลบอยู่นั้นนะออกมาได้ด้วยการทำอะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการออกไปตะโกนเสียงดังในที่โล่งๆหรือใกล้แม่น้ำหรืออะไรก็ได้ หรือว่าไปตะโกนในห้องน้ำก็ได้ ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นแล้วคุณมีความสุขแล้วทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ทำไปเถอะค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่าการที่เรามีความรู้สึกแย่ๆอยู่ในใจเนาะ วิธีที่หกนะคะ ลองพูดกับตัวเองในแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรัก หยุดพูดถึงตัวเองในแง่ลบ หยุดคิดกับตัวเองในแง่ลบ ให้ความเห็นอกเห็นใจกับตัวเองบ้าง เช่นเดียวกับที่คุณกระทำแบบนั้นหรือพูดแบบนั้นกับคนที่คุณรักอยู่เสมอนะคะ วิธีที่เจ็ดค่ะ อย่าประกาศว่าตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย หากว่าคุณระบุว่าตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย คุณก็จะคิดและทำสิ่งต่างๆในแง่ร้ายต่อไป แต่ถ้าหากว่ามองให้ไกลกว่านั้นนะ คุณก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่ ดังนั้นคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ แม้แต่การเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่แปดสุดท้ายค่ะ รายล้อมไปด้วยคนที่ให้พลังบวก เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางคนที่คิดบวกและมองโลกในแง่บวก คุณก็จะเริ่มคิดแบบนั้น คุณก็จะเริ่มกลายเป็นคนแบบนั้น จงปล่อยพลังด้านลบของคุณทั้งหมดทิ้งไป แล้วก็เติม เติมชีวิตของเราใหม่ด้วยพลังแง่บวก ที่เราสามารถดูดซับจากคนที่อยู่รอบตัวหรือสังคมที่เราอยู่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างราบรื่น แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟัง episode นี้เป็น อี พี แรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ หรือพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงที่ได้ฟังคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์หรือแท็กให้กับคนที่คุณรักด้วย เพื่อเขาจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้เหมือนกับที่คุณได้รับนั่นเอง วันนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ